เมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การศึกษาจึงต้องเริ่มที่ใจตน จะเกิดผลการพัฒนาที่ถาวร ขอถวายความเคารพ ท่านอาจารย์พระครูสุธีธรรมาภิรัตน์ เจ้าวาดวัดป่ารัชดารามด้วยความเคารพ ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ พ่อแม่ครูอาจารย์ พระภิกษุสามเณร พร้อมด้วยคณะญาติธรรมทั้งหลาย ซึ่งวันนี้ เป็น เพลการถวายเพล ของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็มีเจ้าภาพ ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา เรียกได้ว่าเป็นเจ้าภาพผู้ใจบุญนายทุนผู้มากด้วยศรัทธาอีกท่านหนึ่ง ได้แก่ท่านอาจารย์สมมิตร ทิพยมณฑล ผู้จัดการวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพล แก่พระภิกษุสามเณร ที่มาอบรมบาลีก่อนสอบสนามหลวง เป็นตั้งแต่ วันที่เจ็ดจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ ผ่านมาแล้วสองอาทิตย์กว่าๆซึ่ง ท่านเจ้าภาพนะที่เอ่ยนามมานี้นับว่าเป็นผู้มองเห็นหรือเล็งเห็นประโยชน์ ของการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ได้ตราบนานเท่านาน ฉะนั้นแล้ววันนี้อาตมภาพไม่มีสิ่งไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่จะปฏิการะตอบแทน จึงจะขอฝาก ธรรมะ หรือคติธรรมเล็กๆน้อยๆ ให้แก่ญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่เป็นเจ้าภาพก็ดี ผู้ที่มาร่วมถวายที่วัดป่ารัชดารามก็ดี ผู้ที่ชมทางไลฟ์สดก็ดี เรียกได้ว่า เป็นเอาธรรมะมาเป็นของต้อน เอาคำสอนมาเป็นของฝาก ฝากเอาไว้ที่จิตติดเอาไว้ที่ใจ ให้ญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟัง ซึ่งหัวข้อธรรมในวันนี้ที่อาตมาภาพจะได้กล่าวหยิบยกมาเป็นหัวข้อเรียกว่าอัปปมาทธรรม อัปปมาทธรรมนี้ก็คือความไม่ประมาท ความไม่ประมาทนะกล่าวคือก็ความ บุคคลไม่ว่าจะทำก็ดี พูดก็ดี คิดก็ดี ก็ย่อมเป็นผู้ไม่ เป็นผู้มีสติไม่หลงลืมเรียกได้ว่ามีสติด้วยมีสัมปชัญญะด้วยฉะนั้น ท่านทั้งหลาย ผู้ที่ อยู่ด้วยความไม่ประมาทแล้วจึงเป็นผู้ประกอบด้วยสติและสัมปชัญญะ เรียกจึงเรียกว่าความไม่ประมาทความไม่ประมาทนี้ พอแบ่งออกไปเป็นอยู่ห้าประเภทด้วยกัน ห้าประเภทมีอะไรบ้าง ห้าประเภทก็คือประเภทที่หนึ่งก็คือความไม่ประมาทในชีวิต ประเภทที่สองความไม่ประมาทในวัยประเภทที่สามความไม่ประมาทในเวลา ประเภทที่สี่ความไม่ประมาทในการปฏิบัติธรรมและประเภทที่ห้าประการสุดท้าย ความไม่ประมาทในความไม่มีโรคนะ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายผู้มาทำบุญในวันนี้ นับว่าเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตก็คือประการแรก เพราะว่าชีวิตของคนเรานี้มันสั้นนักนะเรียกว่า ชีวิตนี้น้อยนักนะ ท่านทั้งหลายคงจะได้ยินได้ฟังแล้วว่าชีวิตมันน้อยนะอยู่ เยอะอยู่ไปนะที่เกินร้อยปีก็มีส่วนน้อยนะนอกนั้นก็เจ็ดสิบแปดสิบปีนี่คือประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือ ไม่ประมาทในวัยก็คือเมื่อเรายังมีบางคนบางท่านอาจจะคิดว่ายังมีอายุน้อย อายุยังหนุ่มสาวก็เลยไม่อยากจะทำบุญนะไม่อยากจะทำบุญไม่อยากจะเข้าวัดอย่างนี้เป็นต้น ที่สามก็คือประการที่สามประมาทความไม่ประมาทในกาลเวลา ไม่ปล่อยให้เวลาเลื่อนไปเปล่า นะ ประการที่สี่ก็คือไม่ประมาทในการปฏิบัติธรรม บางคนบางท่านคิดว่าการปฏิบัติธรรมมันเป็นเรื่องที่ ยุ่งยากลำบากมันเป็นสิ่งอะไรที่ ทำแล้วมันเห็นผลได้ช้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าบุคคลผู้ไม่ประมาทก็ ต้องปฏิบัติธรรมไปในตัวด้วยประการที่ห้าก็คือความไม่ประมาทในความไม่มีโรคอย่าคิดว่าอายุ ยังเด็กหรืออายุมีอายุแล้วนะ จะไม่มีโรคมีภัยไข้เจ็บเราจะเป็นอมตะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ถ้าคิดอย่างนี้ถือว่าเป็นผู้มีความประมาท แต่ถ้าตั้งอยู่ในความไม่ประมาทคือมีสตินี้ก็ เป็นผู้ที่อยู่ได้ด้วยสติและสัมปชัญญะอันนี้คือ หัวข้อหลักธรรมห้าประการที่อาตมาภาพได้หยิบยกขึ้นมานะแม้กระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองพระองค์ก่อนที่จะ เสด็จดับขันธปรินิพพานหรือตรัสเป็นปัจฉิมวาจา แก่สาวกทั้งหลาย ผู้ที่มา เฝ้าพระองค์เข้าเฝ้าพระองค์เป็นภาษาบาลีไว้ว่าหันตตานิภิกขเว อามันตยามิโววยธรรมาสังขาราปมาตินะสัมปาเตถะ แปลได้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เอาเถิดบัดนี้ เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังจิต ทั้งหลายให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดอันนี้เป็นปัจฉิมวาจาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระศาสดาเอกของโลกของเราท่านทั้งหลาย จนได้เห็นพระองค์ทรงเห็นเล็งเห็นประโยชน์ข้อนี้เป็นหลักก็คือความไม่ประมาทพระองค์จึงได้ตรัสแก่สาวก ฉะนั้นแล้ว พุทธบริษัททั้งหลายผู้ที่ทำบุญในวันนี้ซึ่งมี ท่านอาจารย์สมมิตรทิพยมณฑลเป็นต้นพร้อมด้วย แม่ครัว โคนาอีกท่านหนึ่ง เป็นผู้ขวนขวายในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลเรียกว่าไวยาวัจกไวยาวัจกร บุญสำเร็จด้วยการขวนขวายท่านทั้งหลายอย่าได้ดูหมิ่นว่าเป็นบุญเล็กน้อยเลย ที่เราทั้งหลายได้มาทำในวันนี้ก็ถือว่า เป็นผู้ที่ทำด้วยจิตใจที่เลื่อมใส มีพระพุทธพจน์ได้กล่าวไว้ว่านัตถิจิตตีปสันนังหิอัปปกานามทักขินา เมื่อจิตเลื่อมใสแล้วทักษิณาชื่อว่าน้อยย่อมไม่มีนะฉะนั้นญาติโยมถือว่าเป็นผู้มีจิตเลื่อมใสแล้วจะเป็นของน้อยของมากหรือมาให้มาเอากำลังกายมาเป็น ธุระในการช่วยเหลือเกื้อกูลพระพุทธศาสนานี้ก็นับว่าเป็นผู้ มีบุญแล้วในศาสนาฉะนั้นแล้ว ในท้ายที่สุดแห่งการสัมโมทนียกถานี้อาตมาภาพ ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะปฏิการะตอบแทนท่านเจ้าภาพ ซึ่งมีอาจารย์สมมิตรทิพยมณฑลเป็นต้นพร้อมด้วยญาติธรรมทั้งหลายที่อยู่เนี่ยที่นี้ อาตมาภาพขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยกับด้วยอานิสงส์คุณงามความดีที่ท่านเจ้าภาพทั้งหลายพร้อมด้วยมวลมิตรอาตมาภาพ ได้บำเพ็ญให้เป็นไปตั้งแต่ต้นบรรพชาจนถึงปัจจุบันกาลนี้ ขอจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเตชะเป็นพลวะปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ หากมากแม้นว่าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ขอความคิดนั้นความปรารถนานั้นของคณะท่านเจ้าภาพทุกคนทุกท่านจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อและได้มีโอกาสนำตนเข้าสู่อมตะมหานิพพานในอนาคตกาลอันไม่ช้าไม่นานนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ